อยู่ไส
ทุกที่ every
อ๋อ
ตอนพี่ไปบ้านผมพี่เจอไหมผมไม่ได้ถามผมเลยตอนนั้น
เออ
ตอนที่ไปบ้านนั้น
เออบ้านโบราณ
ไม่ได้อยู่นาน
แป๊บเดียวมันต้องแบบระยะหนึ่ง
บ้านตรงไหนพี่แอมบ้านตรงไหน
แต่บางที
บ้านช้างต้ม
ถ้ามันแรงเลยก็จะแบบ
จะเร็ว
รู้สึกว่าไม่ชอบเลย
พี่อยู่บอกว่าบ้านไหน
โอ้แปลว่ามีเส้นได้นี่เนาะ
มันมีอะไรแปลกๆอ่ะอันนี้จะไม่
อืม
นี่ละจะนิ่งๆละ
แต่บ้าน
หมอดูที่ผู้ใหญ่เลยนะบอกว่า
เอาผู้ใหญ่เลย
อย่าไปตรงไหนที่เขาเข้าทรง
ไปตรงไหนที่เขาเข้าส่งครับพี่อิ๋วบอก
เร็ว
เซนเร็ว
อ๋อ
ใช่อาจจะไม่เข้าเราเราปรารถนาดีแต่ว่า
เข้าทรงทำพิธีกรรมอะไรเงี้ยอย่าไป
คือแบบ
อืม
เราจะเป็น
เสวนาภาษาผีๆนะครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จ ครับ เราน่ะไม่ลุกครับแต่ขนเราน่ะลุกก่อน
ไม่ก็พี่อยู่นับถือ
คุยกันเรื่องผีครับ <laughs> ผีเฮ็ดหยังเนาะคือพากันยิ้มกันหัวแท้ คุยกันเรื่องผี <laughs> ก็กำลังพากอยู่ครับบรรยาย <laughs> บรรยายบรรยายไปครับเนี่ย
เมื่อกี้เขาอัดไว้เปล่า
<laughs> เนี่ย
พี่บอกว่ามีของใหญ่เลยนะ
อ้าวเรื่องผี
ของใหญ่
ผีอยู่ใสเอ่ย
ฮะ
ผีอยู่ใส
ไม่รู้
อ๋อมันมีอยู่ที่ทุกที่
ถ้าเราคิดบอกว่าเราอยากเจอแม่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เจอ
เจอแต่พี่
อืม
อยู่ตรงนี้นะ
อิ๋วไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
อ๋อ
แต่ถ้าเราใจโล่งๆเอาแล้วมาแล้ว
ไม่แต่คือ ไม่กล้า
อ๋อ
รู้สึกอะ
ถ้าเราใจโล่งๆเราจะเจอใช่ไหมครับแปลว่าใจเราต้องขุ่นมัวตลอดไหม
เราปล่อยวางแล้วมันเหมือน
ใช่รู้สึก
เหมือนเสี้ยม เหมือนเสี้ยมยังไงไม่รู้
<laughs> โอ้ใจเราต้องคุ้นคิดอะไรก็ได้เนาะ
อันนี้ไลฟ์สดโส
ไม่ได้สนไม่สนครับโอ้ยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว